ติดชีวิตพอสครับวันนี้มาฉลองปีใหม่จะเข้าปี69นะ ก็ เด็กๆก็โตกันหมดแล้ว นะฮะ ทางนี้ไม่กินข้าวเลย ครับตอนนี้ก็ นั่งเล่นนั่งกินกันอยู่ ไม่เป็นข้าวเหรออังเปา ปู่ก็ฉีดยา ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเราก็กินเลี้ยงอย่างเดียว แต่ไม่มีย่าง เนื้อย่างอะไรนะ
พริกต้มไปแบ่งให้ตะอมไปเรื่องพริกนั่นนะ
กับข้าวอันนี้เขาเรียกอะไรครับ ป้าติ๋ม
อันนั้นนะปลาร้า
เฮ้ยปลาร้าน่ากิน
ปลาร้าเจ้าก็หยิบไป
เดี๋ยวให้ป้าสมช่วยเซตให้ฮะ
นี่เจ้าไหมเนี่ย
โหขนมจีนเป็นเซตเลย โอ้ ครับก็เดี๋ยวให้ป้าสมเซตให้ไปกินต่อปีใหม่ อันนี้ก็ปลาแซลมอนใช่ไหม
ปลาแซลมอนก็เอามาให้
นี่ปลาแซลมอนเอามาให้ดู โอเคครับคลิปนี้เราก็ฉลองกันต่อ คนถ่ายหิวแล้วครับ สวัสดีครับ
นี่นะนี่นะชุดมันไหนน้ำจิ้มนี่นี่